สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะสวยๆนะคะ สนใจมองหาไปใช้นะคะ หรือเอาไปทำกำไรกันต่อ สามารถมารับชมหน้าช่องได้นะคะ คัดสรรรถสวยๆมาให้ชมกันทุกๆวันเลยทีเดียว รถ Isuzu D-Max Super Platinum Hilander รถกระบะมือสองปี สองพันสิบ หล่อยันแม็กนะคะ คันนี้แม็กก็สวยดูดีนะคะ หล่อเท่เลยทีเดียว ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สภาพของตัวรถเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นดีนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดี ดี ไอ ค่ะ ห้องเครื่องสภาพสวยนะคะ เอกสารมีครบภาษีพรบไม่ขาดค่ะ รถสวยทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในก็ยังดูดีนะคะ รถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า มาแบบสไตล์เดิมๆทั้งคันเลยด้วยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ราคาตัดเงินสด รถอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา สนใจนัดดูรถทดลองขับ สนใจสอบถามเพิ่มเติม ทักหาผู้ขายกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ